ครับผมสำหรับตะกร้อซีเกมในครั้งนี้นะครับก็ถือว่า ยังไงล่ะครับ พูดไม่ออกเหมือนกันนะครับกับครั้งแรกที่เราไม่ได้เหรียญทองเลยนะครับในประเภททีมชุดและก็ทีมเดี่ยวแล้วก็ประเภทสี่คนที่เราส่งมานะครับก็ผมก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับว่ามันไม่รู้จะพูดคำยังไงครับเพราะว่า กีฬาเซปักตะกร้อเรามันคู่กับ ประเทศไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับมาถึงวันนี้เรา ล้มเหลวไม่ได้เหรียญเลยนะครับเราก็ต้องหาวิธีการพัฒนา ต่อไปในอนาคตนะครับเรื่องการพัฒนาน้องๆ ก้าวขึ้นมาเล่นต่อไปในในอนาคตครับ
พี่ปุ้ยคิดว่ามองว่าชาติอื่นๆเขาพัฒนาขึ้นมาด้วยมากๆไหมไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียหรือเวียดนามอย่างเงี้ยครับ
ครับชาติอื่นก็พัฒนาขึ้นมา มากๆครับตอนนี้ครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าเฉพาะมาเลเซียอย่างเดียวนะครับชาติอื่นอย่างเวียดนามแล้วก็ทีมชาติลาวแล้วก็อินโดนีเซียครับเขาก็มีการ ฝึกซ้อมแล้วก็แข่งขันอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับบ้านเราก็อยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้วครับต่อไปในอนาคตเราต้องหาวิธีการพัฒนา เซปักตะกร้อเราให้ยกระดับขึ้นมา เพื่อที่จะ หนีคู่แข่งไปให้ได้ต่อไปในอนาคตครับ
พี่ปุ้ยคิดว่าเราควรน่าจะต้องเริ่มจากการแบบปรับปรุงจุดไหนก่อนเราถึงจะได้แบบกลับมาในครั้งหน้าทัวร์นาเมนต์อีก
ครับสำหรับการปรับปรุงผมคิดว่านะครับเราก็เริ่มจากเยาวชนเลยครับผมคิดว่านะเราต้องรื้อจากเด็กน้องๆเยาวชนดาวรุ่งขึ้นมาใหม่ครับที่ หาดาวรุ่งช้างเผือกนะครับในอนาคตน่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อที่จะ ต่อยอดขึ้นมาเสริม กับรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์ในการแข่งขัน ต่อไปครับ